สวัสดีครับผมนะครับผมสวัสดีพ่อพี่น้องแฟนเพจคูโบต้านะครับผมจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมอีกเช่นเคย นะครับมื้อนี้ก็พบกับเซวอมื้อนี้จะพามาเบิ่งรถแทรกเตอร์ ใส่ไงอ่า M Series นะครับมีครบพร้อมส่งนะครับ อ่าตัวนี้เป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ อ่าเบิ่งฝั่งนี้เลยนะครับ เอ็ม แปดแปด เอ็ม เก้าแปด นะครับมีหลายคันเลยนะครับมีพร้อมส่งเลยสต็อกแน่นนะครับ ก็มีลูกค้าคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับว่า รุ่นนี้นะครับ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด ขนาด เจ็ดสิบห้า แรงม้าว่างเงินดาวอยู่แสนหนึ่ง นะครับกับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีตัวรถ ตัวรถใบมีดแล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังคือพันสามชิ้นหนึ่งนะครับว่างว่างดาวอยู่แสนหนึ่งค่างวดจะปีละจากบาทเซวอนะครับลูกค้าก็ได้ทักเข้ามาสอบถามนะครับวันนี้เซวอก็เลยจะมารีวิว นะครับบอกราคาแล้วก็บอกค่างวดให้ลูกค้าเบิ้งนะครับ ในส่วนของ ตัวรถนะครับอ่าบอกแต่ตัวรถเลย ตัวรถ ใบมีดนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ บวกอุปกรณ์พันสามไปชิ้นหนึ่งนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น บาทนะนะครับ คันนี้โปรโมชั่นพิเศษในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซอยเงินดาวอยู่ เก้าหมื่น อุปกรณ์สองชิ้นนะครับเป็นลูกค้าใหม่ซอยเงินดาวอยู่ เก้าหมื่น เลยนะครับจะเป็นดาวอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับว่างดาวอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทถ้าเกิดว่าผ่อนอยู่เจ็ดปีค่างวดจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ อ่าหรือว่าอยากขยับ เวลาการผ่อนออกไปอีกเป็นแปดปีนะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะผ่อนแปดปีจะตกปีละ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับรายปีแบบไม่มีงวดย่อย นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแบบมีงวดย่อยก็เดือนละ สามพัน งวดใหญ่ก็จะลดลงมาอีกนะครับ อ่านะครับ สองแสน กว่ากว่า สองแสน ต้นๆนะครับ เอ็ม เจ็ดห้า ใหญ่บึกบึนนะครับ ใหญ่สำคัญเลย เจ็ดห้าแปดแปดเก้าแปด นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับว่าจะเป็นงานไถงานลากงานปลูกนะครับ กับชาวไฮอ้อยของเฮานะครับ หรือว่าลูกค้าอยากจะ ทราบราคารายละเอียดรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นใหญ่ๆก็สามารถแอดไลน์สอบถามเซวอมาได้ นะครับ โปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่มีรถเก่านะครับ รถเก่าบ่จะเป็นยี่ห้อคูโบต้าหรือว่าจะเป็นยี่ห้อของค่ายอื่นสีเขียวสีแดงสีฟ้าคันเก่านะครับอยากจะเปลี่ยนค่ายแล้วอยากจะเล่นรุ่นใหญ่อยากเล่นคุณอ่ารุ่นของคูโบต้าแล้วนะครับ ทางร้านเฮาก็รับตีเทิร์นนะครับรถเก่าแลกรถใหม่ให้ราคาสูงนะครับว่าจะเป็นยี่ห้อคูโบต้าหรือว่ายี่ห้อค่ายอื่นๆนะครับผมให้ราคาสูงเลย อ่า ทุกสภาพพร้อมนะครับ สตาร์ทติดสตาร์ทบ่ติดก็รับเบิดเลยนะครับอ่าทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์เฮา รับตีเทิร์นหรือว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าอยู่แล้วนะครับอาจจะเช็คเครดิตเบิ่งว่าได้ส่วนลดจากบาทนะเป็นเกรด A หรือว่า A พัดหรือว่าเกรด B นะครับ ส่วนลดดอกเบี้ยค่างวดก็จะถือลงอีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ อยากทราบราคารายละเอียดรถรุ่นใดนะครับผมก็สามารถสอบถามกับเซวอมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ กะจะเป็น ดับเบิลยู โอ อาร์ พี แอล เอ อ่าหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง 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 เก้า สี่ สอง ห้า แปด สามารถทัก ไลน์เข้ามาสอบถามกับเซวอได้นะครับอ่าเซวอกะตอบให้ได้หลังเลิกงานก็ตอบได้นะครับทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะเฮ็ดงานประจำนะครับอาจจะยังบ่มีเวลาว่างที่จะ สอบถามรายการรายละเอียดก็สามารถแอดไลน์หรือว่าสอบถามตอนช่วงตอนเย็นก็ได้นะครับเซลวอกะยินดีให้บริการนะครับ โอเคนะครับเซลวอก็ต้องขอฝากช่อง YouTube อ่ากดติดตามกด Subscribe หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับเซลวอคูโบต้าจักรเกษตรยนต์แล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่อง TikTok นะครับ TikTok กะเซลวอคูโบต้านะครับผมก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องนำเด้อครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เซลวอมารีวิวรุ่นใหญ่ใส่ใหญ่ให้เบิ่งก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ